せーの。でもそんなんじゃダメ。もうそん。
เอาละครับ สวัสดีทุกคุณผู้ชมทุกๆท่านนะครับ ก็กลับมากับช่อง Whale Waifu อีกครั้งหนึ่ง ส่วนวันนี้เราจะมาเปิดบล็อกที่มีชื่อว่า Deck Build Pack Infinity Chaser นะครับผม
ใช่ไหม
นะครับสำหรับบล็อกนี้เนี่ยเราก็ขอขอบคุณผู้สนับสนุนใจดีอย่างร้าน Modern Card ที่เอื้อเฟื้อให้เราด้วยนะครับ
สวัสดีครับ ผมบอมนะครับ ร้านโมเดิร์นการ์ดยังไงก็ถ้าน้องๆคนไหน ติดตามหาการ์ดหรืออยากเปิดกล่องยูกิโอนะครับ สามารถติดต่อผมได้เลยครับ ผมเป็นตัวแทนจำหน่ายร้านโมเดิร์นการ์ด
เอาละครับ แล้วก็บล็อกนี้จะประกอบไปด้วย สาม ธีมใหญ่ๆด้วยกันนะครับ นั่นก็คือธีม Infinitag รถตัก แล้วก็ Evil Eye และสุดท้ายที่เราต้องการที่สุดในวันนี้ก็คือ Witchcraft นั่นเองครับ เห็นไหม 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 โลลิที่ไม่โลลิเนี่ย โลลิถูกกฎหมายเนี่ย
สองร้อยปีมาแล้ว
สองร้อยปีมาแล้วโอเคครับ แล้วทั้งหมด สิบห้า ซองก็กองอยู่ตรงนี้แล้ว แล้วก็เราก็จะมาเริ่มแกะกันทีละซองเลยนะครับผม ปรากฏว่าซองแรกมาก็ฟอยเลย
ช่องนี้ช่องนี้ทำบ่อยนะ
ฟอยวะ เออ ช่องนี้ทำบ่อยนะ เฮ้ย ไม่น่าฟอยหรอก มัน นี่ ธีม รถตัก รถตักอีกแล้ว รถตักนั่นเอง และงานแมจิก อืม อันนี้กับดักสามัญป่าวะ ไม่รู้เหมือนกัน ไม่น่าใช่ธีม Witchcraft กับดักไม่ได้ขึ้นชื่อ Witchcraft เนาะ อันนี้ก็ อ่า Evil Eye Evil Eye อีกแล้ว รถตัก Witchcraft มาแล้วหนึ่ง อ่ะ โอ้ ลิงรถตักครับ ของดี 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 คนเขาใช้กันเยอะ อ่า ฟอยเราแยกไว้ นี่เนาะ โอเค ซองต่อไปกันเลย มา เปิดมาก็ดีเลยเว้ย เปิดมาก็ <laughs> คุ้มค่าเลยเว้ย แต่ถ้า Witchcraft ไม่ออกก็ไม่คุ้มนะ <laughs> รถตัก รถตัก รถตักอีกแล้ว อ่า นี่ของ Witchcraft แล้วก็จบด้วย Evil Eye ไม่ พัชชา Witchcraft อ่า ตัวนี้ดีนะ ไว้เสิร์ช ถึงแม้ว่าในนี้จะเป็น common <laughs> ก็เป็น common ที่ดี อ่า Witchcraft สามใบติดเลยนะครับ แล้วก็ Evil Eye ของแร Evil Eye ครับผม เอส อาร์ เวทฟิล ก็เจ็บอยู่ ก็เจ็บอยู่ ไม่เป็นไร เรายังไปต่อได้ ยังมีของเหลืออีกเยอะ รู้สึกว่าจะออกซูเปอร์สี่หรือห้าใบนี่แหละ แล้วก็จะเอาเป็น ultra หนึ่งและอาจจะออกเป็น secret อีกหนึ่งเนาะ อันนี้ฟิลเวท รถตัก Evil Eye กับดักเวท อ่า แล้วก็จบที่รถตัก
ทีมงานก่อสร้าง
ทีมงานก่อสร้าง ทีมงานก่อสร้าง อ่า วิสครับ วิสครับอีกหนึ่ง แมงสาบ ถึงจะเห็นธีมคล้ายๆกันแต่ว่าไม่ใช่แม็กซีนะครับ อ่ารถตัก Evil Eye อีกแล้ว Evil Eye มาบ่อยจัง นี่จะออก Evil Eye อย่างเดียวเลยใช่ไหม หือ อย่างไรนี่หือ ถ้า ultra rare ออกเป็น Evil Eye นี่ก็คือปลงได้เลยนะ <laughs> รถตัก รถตักคูณสอง วิดคาร์หนึ่ง Evil Eye หนึ่ง อันนี้ก็ของวิดคาร์นะ วิดคาร์สโคร ชวบ อ่า Evil Eye Evil Eye อีกแล้ว อันนี้ก็สามัญ ทั่วไปไม่ใช่ธีม อ่า เอ๊ะ ไอ้ยะโอเคครับ ultra ออกเป็นตัวนี้เนาะ secret จะออกเป็นตัวนี้เพราะว่า <laughs> secret จะออกหรือเปล่ายังไม่รู้เลย โอเคซูเปอร์สาม ultra หนึ่งละโควต้า ultra หมดแล้วนะ เหลือแต่ secret แล้วก็ซูเปอร์อีกสองโดยประมาณนะสองหรือสองหรือหนึ่งเนี่ยแหละ วิดครับ แมงสาบ เวทฟิล วิดครับและงาแมจิกชมับ อ่าคัมภีร์วิดครับ อันนี้ก็ reprint แล้ว reprint อีก reprint จนไม่รู้จะ reprint ยังไงละ อี วี ไอ รถตักคุงฮัชวับอ่าซูเปอร์วิดครับดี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  ให้วิดครับออกมาบ้างเถอะซูเปอร์อ่ะออกแต่ธีมอื่นเนี่ย โอเครถตักคุงรถตักคุงอีกแล้ว คัมภีร์วิดครับ อี วี ไอ เออรถตักอีกแล้ว อยากให้ secret ออกจังเลย อยากให้ secret ออกเป็นวิดคราฟจังเลย อ่า วิดคราฟวิดคราฟคูณสองวิดคราฟคูณสามอันนี้ก็กับดักเวทอะไรสักอย่าง อี วี ไอ แหละ อะไรมาออกแต่ อี วี ไอ เฮ้ย <laughs> ครบแล้วเนี่ย โควต้าแม่งครบแล้วเนี่ย ซูเปอร์ห้า ultra หนึ่ง อ่ะ เหลือ secret ให้ลุ้นละ อี วี ไอ คุง รถตัก รถตักคูณสองรถตักคูณสาม มิสเตอร์รีปิน เหลือสองซองสุดท้ายแล้วครับ secret จะออกให้เราไหม เรามาดูกัน ชึ่ง อ่าวิคครับคุงอ่าวิอ่า อี วี ไอ เกือบพูดว่าวิครับละ อี วี ไอ secret เอาไม่ใช่ ไม่หนักเท่าไหร่วะ ไม่หนักเท่าไหร่วะ เอ๊ะ อ่า หยิบดาบ รถตักคุง Rank Up Magic ยู ไอ Secret Secret หน้าตาแปลกๆว่ะ Secret หน้าตาเหมือน parallel เลย โอเคครับ และนี่ก็คือผลประกอบการทั้งหมดในบล็อกนี้นะครับ ก็จะออกเป็น ยู ไอ สามใบ รถตักหนึ่งใบ แล้วก็วิดคัพสองใบเนาะ ซึ่ง ออกวิดคัพสองใบนี่ก็ถือว่าดีนะ แล้วก็รถตักก็ ค่อนข้างที่จะคุ้มค่ากับราคา แต่สามใบล่างนี่ไม่รู้มาทำไม <laughs> โอเคครับ ก็ขอขอบคุณคุณผู้ชมทุกคนที่ชม channel เราด้วยนะครับ ก็ใครกดกดไลค์ กด Subscribe กดกระดิ่งอะไรก็ตามแต่อัธยาศัยได้เลยนะครับ ขอบคุณทุกๆท่านด้วยนะครับ บ๊ายบาย